ท้องเป็นเลือดออก
สบายดีพี่น้อง
สบายดี <laughs> มื้อนี้ <laughs> มาซื้อขนม
<laughs> นางจอยมันมา
มาซื้อขนมใจห่านก็เลยมาพี่
มาเล่นนำมาเล่นเฮือนแม่น้อยเด้อพี่น้อง
เออ มาหาเสี่ยวหน่อย
สวัสดีลุงป้านา
พรก็มาเล่น สบายดีปะลุงนะแม่ลูก
กินเป๊ปซี่เด้อพี่น้อง
สบายดีปะลุง
เพิ่นเลี้ยงน้ำเด้อพี่น้องเลี้ยงเป๊ปซี่ แม่มอนบ่กินเป๊ปซี่แม่มอนกินสติงเพิ่นก็เลยเลี้ยงน้ำสติงแม่มอนเด้อ
<laughs> ถึกเลขปลา5,000 กีบบ่จุกขึ้นซ้ำ
จะถือบ่เรียกปลาน่ะ
ถึกเลขหาปลา 5,000 กีบ
โอ้ ยเพิ่นให้สำนั่นก็โพดเนาะ
พี่น้องเอ้ย งวดก้อนนี่อันซื้ออันว่างหวยเลขเล่าหันโตละ 30,000เพราะว่าอันสิเฮ็ดอันครัวข้ามห้วยหั่นเด้
เรียกกระโดด เอ้ย โพดกระเดียกกระโดด
แล้วไปขอเพิ่นแล้วเห็นเมซี่มาพันเห็นเมซี่เออหมอนเลย
เออ
เออมานอนเมื่อคืนละพันเห็นเมซี่บัดนุ่งชุดขาวแล้วนั่งจำศีลอยู่อันกกไม้หัน
เออ เออ เออ
ต้นไม้หันแล้วบ่คิดซะว่าแม่นปลาขาว
เออ
แล้วไปใส่นกยางพุ่น
<laughs> เด็กนกย่างมันสิจัดการนกย่างหมดแล้วติ
บัดว่าไปซื้อโอ้ยซื้อปลาขาวพัน5,000บาดนี้ เออว่าโอ้ย
ข่อยนะก็เป็นกาหน้าซ้อนความพันสู่ข่อยพังข่อยก็สิถือกนำเพิ่นอยู่ได้นะ
เออว่าเพิ่น หันอยากให้เฮ็ดครัวเฮ็ดห้องหั้นแหละเว้ามาแล้วมักนาวลูกว่า
กาหน้าถือ 10,000 กีบเรียกเมื่อวานนี่นะ
จังว่าสิได้
ขอเพิ่นอีกเด้อมื้อนี้เด้อ
เออสิได้ขอเพิ่นอีก
แต่ถูกขอเพิ่นอีกมื้ออื่นเพิ่นจะให้หยัง
พอได้ตื้มหินตื้มทรายแล้วก็สิขอแพหันแพนี่แน่เออหมอนเอ้ยค่อยก็ได้
โอ้ยโผดพายลูกนกลูกกาเนี่ยทอนบ่สิให้บังหลายลูกเอาบ่เป็นว่าได้นี่
เออ ไปมายากนะอยากเฮ็ดครัวค่อยหั่นน่ะ
เฮ็ดควนขามันห้องไปเฮือนเพิ่นน่ะเด้พี่น้องน้ำท่วม
เออ น้ำท่วมแต่ละปีก็น้ำท่วมได้ลุยน้ำอยู่
น้ำท่วมเต็มอยู่
ปีนี้บ่ได้กินหยังก็ย่าว่ะ
เพิ่น ยาย
เออ เออสบายดี
เออ
คุณ <laughs> ปากกังเพิ่นก็ได้
<laughs> ปะกั้งมันก็ฮื้อขึ้นซะกว่า
เอาออกคือขึ้นสะดุ
ปะกั้งก็ได้
เฮาจะเปิดผ้าม่านกลาง
จักบังไปหยังเออ นะเอาขึ้นนะบังหน้าบังตาอยู่จักไปจังสึกหยัง
เห็นมานั่งรู้เทิงเตียง <laughs> เลยยินเสียง
<laughs>
<laughs> เปิดผ้าม่านกลาง
เอาลำเบิ่งลำเพลินเป็นบ่ลำเป็นบ่
<laughs> ตะกี้นอนลำไหน ตะกี้ลำเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ลำเพลินเด้
เออ
ลำเพลิน
พอแต่เปิดผ้าม่านกลาง ออกมานั่งละเทิงเตียง
<laughs> เอออยากหัวเด้อ
<laughs> ตะกี้ค่อยยิ้มบ่ออกเลยอมรค่อยเป็นแบบ ทุกกุกกุกอังอังนี่แหละแบบเฮ็ดหยังบ่ยิ้มบ่แย้มบัดค่อยอันถ้าค่อยได้เฮือนได้ซานในผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยนี่ค่อยคือว่ามีชีวิตชีวาซื่อ
ก็เห็นเขาลำเอียง พอแต่เปิดผ้าม่านกั้งเห็นฝรั่งมันนอนตาย
เออ <laughs>
เล่นผู้ชายนอนหงายแล้วว่าสิบายให้มันแล้วแล้วว่าสิบายให้มันแล้ว
อืม
<laughs> ลำตลกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลำตลก
อมรนี่ ลาวเก่ง
เห็นหมอลำเพิ่นลำในนั้นนะ ก็เลยลำตลก
<laughs> มาแล้วจังซี่แหละเนาะ พี่น้อง บ่มีหยัง
แม่น้อยเพิ่นเข้าเซโนเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่อยู่ จักหน่อยเพิ่นมา เพิ่นไปธุระเพิ่น
เพิ่นบอกอยู่นี่ค่ะ
สิกินขนมก็จะสิเอาหยัง ขนมหยังมากินมาหย่ำเนี่ยบ่ หึ บ่มีแนวสิกิน เมื่อยนั่งเมื่อยนอน แม่หมอนก็เลยย่างออกมาเล่น
มาซื้อขนมมื้อนี้ ซื้อขนมใส่ฮ้าน แล้วก็เลยมาเล่นนี่เลย สนาม
เออ นี่เด้ขนมเพิ่น ขนมนางจอย เพิ่นซื้อมาขายอยู่เฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มาแวะเฮือนแม่น้อยเลย มาเล่นอยู่นี่เลย
ย่อมือนบแล้วบัดนี้ไผสิแพ้ก็แพ้
บ่มีหยังพี่น้อง พากันมานั่งเล่นจุ่มกันได้เด้ เออ นางจอย
จ้าพี่น้องทุกคน
เพิ่นสิมาแผ่ปัจจุปัจจัย
เพิ่นแผ่ เพิ่น
ยังมาแผ่หั้นแล้ว
พี่น้อง
นำเอื้อยมอนนำเสี่ยวน้อยนี่แหละ ทางเที่ยวนำกัน เออ แล้วแต่ปัจจุปัจจัยเด้อ หันมื้อนี้
เฮ็ดหยังแล้วก็เล่ารายละเอียด
สิเฮ็ดขัว
เออ
สิเฮ็ดขัว เออ บ่อนห้วยหั้นเดี๋ยวนี้หั้นน่ะ
เออ
อันคัน คือว่าแหละ
ยามฝนเนาะ
มันสิเฮ็ดเองพัดเงินบ่เฮาบ่หลาย บ่มี บ่หมดซะ บ่มีหลาย เออ
กันนี่แหละ
แผ่แถวบ้านแน่
เออ แถวบ้านแน่ ผู้เล็กผู้น้อย
แผ่ปัจจัยว่าซั่นซะ
แผ่ปัจจัย แล้วตามศรัทธา
คนใดอยาก เฮ็ดนำเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ
เออ น้ำมันท่วมทางอันไปหั้นนะ น้ำก็น้ำอีหลีรอนะ
เฮ็ดครัวให้คนเที่ยวพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ตามศรัทธา แล้วแต่ผู้ใดใจศรัทธาเนาะ ใจบุญ เพราะว่าคือว่าและแถวบ้านนอกบ้านนาเนาะ เขาสิแผ่หลายก็บ่มี
เขาก็
ได้แต่ผู้ 10,000 กีบ 20,000 สูงสุด
เอ้า
คันผู้มีแท้ๆ 50,000 เว้าแจ้งเด้อ อันนี้นี่นะ เรามารวมเงินแล้วนั่น ล้านหนึ่งก็บ่ได้ฮอด
แผ่แล้วบ่
จังได๋ แผ่แต่ปากนี่แล้ว ยังบ่ทันเห็นเงินเทื่อ
โอ้ย
โซเขาสิจกให้เฮานั่นมันจักเดือนจังสิได้บ่จัก แต่ว่าเฮาหั่น เออ
เท่าใดแหละขัวนั่น
แต่เฮาหั่น ขัว
มันทางเที่ยวนำกัน ไผก็เที่ยว มันเป็น
เฮาคิดไล่แบบ
มีจักท่อ
ท่อนะมันมีหกท่อเดี๋ยวนี้น่ะ เออ
ราคาท่อเด้เท่าใด
ราคาท่อหั่นมื้อนี้สิไปถามอีกนี่น่ะ สิไปอัน
ถามเบิ่งก่อน
เออ สิไปศรีบุญเฮืองพุ้นเดี๋ยวนี้ ราคาท่อเท่าใด ราคาเหล็กเท่าใด แล้วมีอันหินเท่าใด มีทรายเท่าใด มีปูนเท่าใด เราก็จังซี่นั่น เฮาคิดไล่คร่าวๆ หั่น 10 ปลายล้านนี่ได้มึงเสี่ยว
โอ้ หลายเติบ อ๋อ 20,000 บาทนี่แหละเนาะ
เออ
เออ มง 10 ปลายล้านนี่แหละไล่เงินกีบเฮาหั่นน่ะ
20,000 เออ
เออ มอง 20,000 ว่าซั่นซะ
20,000 เฮ็ดทางให้คนเที่ยว เฮ็ดขัวซะพี่น้องเอ้ย อยู่ทางเฮือนเพิ่นนั่น คือเห็นนั่นแหละ ข้อยไปถ่ายทางก้นอยู่
คันว่า
ลุยน้ำ
เฮาสิเฮ็ดเองให้คนใต้ก็แม่นอยู่ ใจเฮาอยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่า
เฮาบ่มี
มันบ่มี
เออ มันบ่มี
ซอยกันเนาะ
เงินเฮาบ่เถิง
ไผก็เที่ยวนำกัน ทางเท่านั้นน่ะ ทางส่วนรวม
เออ เรื่องใจศรัทธานี่เฮาอยากเฮ็ดหั่นแหละ คันมีเงินหั่นน่ะ อยากเฮ็ดให้หมู่
คันอยากให้สะดวกว่า สะดวกทั้งเพิ่นทั้งโต ทั้งก็ซอยๆ กันเนาะ
ทั้งคนทั้งโต
ไปซอยกัน ไผว่าได้ส่ำใดก็ว่ากัน
รถอันไถก็สตาร์ท
อันนั้นแล้ว แล้วก็สิอยากเฮ็ดให้มันสิกว้างๆ แน่แม่นบ่ เพราะว่าจักหน่อยก็รถใหญ่ไปให้มันสะดวก รถไถไป จักหน่อยเฮ็ดแคบหลาย พัดรถเขาปีนพัดเอาอีกแล้ว รถเขาตกหั่น มันบ่ได้อีกเสี่ยวเอ้ย ต้องเฮ็ดสิกว้างๆ หน่อยนึง
โอ้เนาะ
วัยรุ่นอันที่เฮาหาไปซอยนะ เฮาก็ต้องได้เลี้ยงเขาอีกแม่นบ่
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเขาแล้ว
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเขาอีก แนวอยู่แนวกินอีกได้
แม่น
เฮาต้องคิดหลายเผื่อไว้หมดหั่นน่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวนี้หั่น จังว่าก็อยากขอแผ่พี่แผ่น้องหั่น เดี๋ยวนี้น่ะ
แม่นนะ
เพิ่นตามศรัทธาเนาะ อันนี้ก็ย่อมือขึ้นเหนือหัวพุ้นแหละ สุดหัวพุ้นแหละ
เฮาก็เห็นดีดอก อันนี้ก็เห็นดีดอกค่ะ
แม่จ่อยเว้าด้วยใจจริง ตัวนี้น่ะ ไปยากมายาก ลุยน้ำ พี่น้องเห็นหั่นแล้วเนี่ย
ผู้ใดเป็นพ่อบ้านเนี่ยหั่น โตต้องเข้าไปหาพ่อบ้านเด้อ
เข้าไปหาพ่อบ้าน
โตต้องไปคุยกับพ่อบ้านเรื่องนี้นะ และให้พ่อบ้านรวมลูกบ้านเนาะ
แม่น
รวมลูกบ้าน ไผมีปัจจุปัจจัย
บ่เกี่ยว
เฮ็ดทาง
เขาบ่ได้วนเรื่องพ่อบ้านใด แต่ไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลดได้
มันบ่แม่น
แต่ว่าขัวนี่ ขัวตัวหนึ่งหั่นแม่นยาคูได้เสี่ยวไปเฮ็ดน่ะ ยาคูได้
บ่แม่น เป็นพ่อเฮาก็ต้องปรึกษาลูกได้
อันขัวบ่อนเขาจูดบั้งไฟพุ้นน่ะ
คันพ่อบ้านออกความคิดนะ ลูกบ้านมันก็ตามความคิดนำคือกัน ตัวนี้นั่น
บ่เว้านำ
เว้า
เขานำดอก เชื่อข้อยนี่ ตั้งแต่
ทางไผทางมัน
เฮ็ดทางอันในเฮือนข้อยแท้ๆ ก็ยังบ่ได้
บ่ได้ เออ มอนได้
ขนาดทางแว่โฮงหมอก็หากะสิ
บ่ได้ ได้ เออ มอนบ่ได้
โฮงหมอบ่ คนเที่ยวหลายๆ
มีแต่ว่าผู้ใดมีเงิน
แล้วทางบ้านตัวเองเขาก็บ่ฮู้
พันก็ยา
มีความคิดความเห็น เฮานั่นเขาบ่ได้เที่ยวนำเฮา เว้าหมดซะ
บ้านข่อย สมมุติซอยบ้านข่อยนี่ก็เอาหน่วยซอยบ้านข่อยได้ ออกเก็บเงินกันได้ แต่ข่อยได้
แต่ขนาดหน้าบ้านเขาก็ยังได้ไปขุดไป
เก็บเงินกันโลดได้ บ้านข่อยนะ ซอยไผซอยมัน ซอยบ้านเหนือกับบ้านเหนือเก็บกัน ซอยบ้านใต้กับบ้านใต้เก็บกัน บ้านข่อยนะ นี่นั่นเลย
เขายังบ่ได้แปลงหน้าบ้านเขา
เขาบ่แปลง
เขายังบ่แปลง ข่อยยังได้ไปแปลงได้ เออ มอน ข่อยยังไปสวนถม สวนถมได้ บ่อนใดเป็นขุมเป็นฮู จะไปเบิ่งแม่ ข่อยระบายฮ่องไปหั่น ข่อยไปเฮ็ด เขาไปเฮ็ดนา ข่อยไปเฮ็ดทาง เจ้าคิดเบิ่ง
ได้
เขาไปดำนา เขาไปเฮ็ดนา ข่อยไปเฮ็ดทางให้เขาเที่ยว เจ้าเบิ่ง
แม่น อันนี้ถูกต้อง
ข่อยหั่นน่ะ ไประบายออกน้ำมันเนาะ คันน้ำมันบ่ไหลใส่ทางปานนั้น คันยังเป้งน้ำให้น้ำมาใส่หลวดหลวดหลวด บ่เห็นนะ มันก็เปื้อนแม่นบ่ บัดนี้หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันระบายไปแม่นบ่ มันก็ไปตามฮ่องมันแม่นบ่
ก็แม่น
ตัวนี้มันก็บ่มีแม่นบ่ มันก็
มันเป็นทางเที่ยวตัวเองน่าสิสามัคคีกันเนาะ
มันบ่สามัคคีกัน
เจ้าก็เป็นแนวนั้น เจ้าก็เที่ยว ข่อยก็เที่ยว แบบนั้นหั้นนะ
สามัคคี
อันนี้หั่น
เป็นแนวนั้น
แต่โฮงหมอแท้ๆ
คันว่านั่นแท้ก็
เฮือนเจ้าน่ะมันเป็นในเมือง เป็นในเมือง อันนั้นเป็นบ้านนอก อันนั้นหั่นมันก็น่าสิซ่อยกัน
โซว่าหั่น
ยังบ่ได้เกิด จนเฮาเฒ่า
ถ้าแดดแดดน้อยหนึ่งแล้วแม่นเขาสิเอาท่อมาส่ง
สิได้จนเฮาเฒ่า
คันข้อยได้แผ่นได้
โตไปถามเบิ่งแล้วบ่ ยังบ่ได้ไปถามบ่
ยังสิไปถามมื้อนี้แหละ แล้วอันท่อหนึ่งเท่าใด แล้วข้อยจึงสิมาขายไล่รวมบัดนี้หั้นนะ
เออ ไปถามเบิ่งมูลค่าท่อหลายปานใด
เอ้ย สิไปถ่าย
เออ ไปถ่ายแล้วก็ไล่รวมอีกบัดนี้ จึงสิไล่ท่อไล่หยังอีกอยู่
เออ
เฮาไล่พาวๆ ไปหั่น 10 ปลายล้านหั่นน่ะ เฮาไล่พาวๆ ไปซื่อๆ
เออ ถามเบิ่งท่อใหญ่ประมาณส่ำใดท่อนะ ก็ไปไล่เบิ่งมีหกท่อ ท่อเท่าใดก็ไล่เบิ่ง แล้วมาสรุปว่าทั้งหมดมันสิเท่าใดหั้นนะ อันนี้
เฮ็ดทางจักแมตร
อันนี้เว้าไปซื่อๆ เด้อพี่น้องว่า 20,000 นะ ยังบ่ทันได้ไปคิดไล่ ยังบ่ได้ฮู้
ไปคิดไล่อีก ยังท่อเด้ เฮาไล่หินกับทรายซื่อๆ ได้
อันนี้เว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เว้าสู่ฟัง
คันว่าเพื่อกรรมกรไปซอยเรือนี่ละบ่ ซื้อเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำหัวก็ยังเหยียบ 30,000 พุ้นแหละเสี่ยว
อ้าว ก็แม่นเลย เป็ดตัวหนึ่งเท่าใดแล้ว จะว่า 300,000 เลย
เออ
เนาะ เออ เบียร์ก็ขวดหนึ่ง 20,000
กินแล้วว่า
เออ เออ ก็นั่นแหละ ก็เลี้ยงเล็กๆ น้อยๆ ก็หมดส่ำนั้นแล้ว คือว่านั่นแหละ
เครื่องขายว่าซี่ซะ เอามื้ออื่นเลยเด้อ
กูจนบ่เปิดฮ้าน
เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ มาหลิ้นเฮือนแม่น้อย แล้วก็เว้าเรื่องเฮ็ดถนนหนทาง เฮือนแม่จ่อย อยากนั่นเนาะ แผ่ปัจจุปัจจัย เว้าในหมู่บ้านนั่นแหละ อันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆ เนาะ
ใจศรัทธา
บ่ได้ว่าอิหยังเนาะ
เอฟซีคนใดอันนั้น ศรัทธาก็ทักมาได้เด้อ ทักมาทางแม่หมอน
ทาง
ก็ได้ ทางข่อยก็ได้
เออ ทางแม่น้อยก็ได้ คันผู้ใดอยากซอยเนาะ
เฮ็ดครัวนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าสิจะทำบุญนำกัน คนเดียวเฮาก็ได้บุญ น้ำห้วย
น้ำห้วย ถมห้วย เออ ว่าซั่นแหละ
ร้อยแล้วเนาะ
ห้วยเนี่ยสิส่งให้เสี่ยวหน่อยดอก
เออ เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเค บาย เอา
บ๊ายบาย